เมื่อเกิดบนอิฐแล้วส่งผลอะไรไหมต้องเรียนอย่างนี้ครับไม่มีผลอะไรเลยส่วนใหญ่ที่ส่งผลเรื่องการยึดเกาะไหมไม่แน่นอนนะครับแต่ถามว่า
ประเด็นเรื่องตะไคร่เขียวนะครับที่เกาะอยู่บนเนื้ออิฐนี้ ส่งผลต่อการใช้งานไหมครับ
ก่อนอื่นก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับตะไคร่เกิดจากปริมาณน้ำบริเวณนั้นกับแสงแดดเนี่ยเขาเรียกว่าสมดุลกัน เวลาสมดุลกันปั๊บมันก็จะเกิดตะไคร่เกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
เมื่อเกิดบนอิฐแล้วส่งผลอะไรไหมต้องเรียนอย่างนี้ครับไม่มีผลอะไรเลยส่วนใหญ่ที่มันจะเกิดมันจะเกิด บนเดือยตัวผู้ของอิฐนะครับดังนั้นเวลาช่างทำงานเนี่ยก่อนทำงานช่างก็สามารถใช้เกียง
แซะออก
แซะออกนิดหน่อยนะครับถามว่ามีผลอะไรไหมเพราะเดี๋ยวปูนกาวเนี่ยมันก็เป็น interlock อยู่แล้วส่งผลเรื่องการยึดเกาะไหมไม่แน่นอนนะครับแต่ถามว่าถ้าตรงเป็นผนังอิฐเนี่ยอย่างเงี้ยส่งผลแน่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยส่งผลแน่นอนเราก็จะต้องทำความสะอาดโดยการขัดหรือทำการแซะ แต่ถ้าบริเวณเนี้ยถ้าลูกค้าไม่สบายใจว่าถ้าเป็นตะไคร่จริงๆอันนี้เรายินดีที่จะเปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เรามีวิธีแนะ
อ๋อครับ
วิธีการใช้งานอยู่แล้วดังนั้น
อ๋อ
ตัวตะไคร่น้ำที่เราเห็นมาบางครั้งเนี่ยอยู่บนสันอิฐ มันจะไม่โชว์อะไรอยู่แล้วนะครับการยึดเกาะก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรอิฐเราหนัก20 กิโล
กิโล
แล้วมี interlock ทั้ง4ด้านดังนั้นการที่มันจะหลุดจะร่วง ไม่มีปูนกาวของเรามันแข็งแรงกว่าเนื้ออิฐดังนั้นการยึดเกาะของมันเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องประเด็นนี้ประเด็นต่อไปที่ลูกค้ากังวลว่าเอ๊ะรามันเป็นราเขียวหรือเปล่า
แข็งกว่าเนื้ออิฐ อ่า
อย่างตอนต้นเนี่ย เราเคยคุยในเรื่องของว่ายิปซัมมาทำมาจากอะไรยิปซัมถ้าเราคุยกันเป็นภาษาชาวบ้านมันคือเกลือ แต่มันเป็นเกลือจืดไม่ได้เป็นเกลือเค็ม
ครับ
ดังนั้น ราไม่ขึ้นเกลืออยู่แล้ว ดังนั้นปลวกก็ไม่ขึ้น ของเค็มอยู่แล้วแต่ถามว่าปลวกเดินได้ไหมผมต้องบอกว่าปลวกเดินได้
ได้
เพราะว่าถ้าเขาไม่มีทางไปตรงไหนมาขวางเขาเขากัดหมด กัดได้แต่เขาจะไม่ทำรัง ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเขากัดได้แต่ส่วนใหญ่ปลวกจะไม่ค่อยขึ้น ปลวกจะขึ้นไม้ไปกินไม้มากกว่าเขาจะไม่มากินอิฐ
อืม
ถ้าเดินผ่านอาจจะเดินผ่านไปกินไม้ เป็นไปได้นะครับแต่จะไม่กินอิฐแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นเกลือ
เพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นนี้ไม่ส่งผลต่อการใช้งานของอิฐแน่นอนครับ